โรงเรียน Banpuang สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำพูนเขตสอง เป็นโรงเรียนที่ตั้งในพื้นที่ลักษณะพิเศษ โรงเรียนพื้นที่สูงในถิ่นทุรกันดาร เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสิบเจ็ด คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวนทั้งสิ้น สิบสี่ คน รายงานผลการดำเนินงาน โครงการสนุกคิดสนุกอ่านไปกับบัญชีคำพื้นฐานของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก ภายใต้โครงการพัฒนาการจัดการศึกษาโรงเรียนที่ตั้งในพื้นที่ลักษณะพิเศษ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่มาและความสำคัญ ตามหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน กำหนดให้กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย มีมาตรฐานการเรียนรู้ ห้า สาระ ได้แก่ สาระที่หนึ่ง การอ่าน สาระที่สอง การเขียน สาระที่สาม การฟัง การดู และการพูด สาระที่สี่ หลักการใช้ภาษา และสาระที่ห้า วรรณคดีและวรรณกรรม การเรียนการสอนภาษาไทย จึงมุ่งให้ผู้เรียนฝึกฝนทักษะทั้งด้านการฟัง การพูด การอ่าน และการเขียน เพื่อให้ผู้เรียนสามารถใช้ภาษาเพื่อการสื่อสารได้อย่างถูกต้อง และโรงเรียน Banpuang ยังมีผลการทดสอบระดับชาติด้านภาษาไทย ที่มีคะแนนต่ำกว่าค่าเฉลี่ยในระดับประเทศ และยังมีผลสัมฤทธิ์ในรายวิชาภาษาไทยที่ค่อนข้างต่ำ ซึ่งวิชาภาษาไทยเป็นวิชาพื้นฐานของทุกๆวิชา การที่จะพัฒนาทางด้านภาษาไทย นักเรียนจะต้องสามารถเขียนและอ่านคำศัพท์พื้นฐานของแต่ละชั้นของตนเองได้ ดังนั้นเพื่อจะพัฒนาการอ่านและเขียนคำพื้นฐานของนักเรียนได้ โรงเรียน Banpuang จึงจัดทำโครงการสนุกคิดสนุกอ่านไปกับบัญชีคำพื้นฐาน วัตถุประสงค์ เพื่อพัฒนาทักษะการอ่านและเขียนภาษาไทยของนักเรียน เพื่อสร้างสื่อนวัตกรรมบัญชีคำพื้นฐาน ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงหก ขั้นตอนการดำเนินงาน หนึ่ง ประชุมวางแผน ชี้แจงการดำเนินงาน เสนอโครงการ และแต่งตั้งคณะกรรมการการดำเนินงาน สอง ดำเนินการจัดทำบัญชีคำพื้นฐาน และบัตรคำพื้นฐาน ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงประถมศึกษาปีที่หก และนำไปใช้ในการจัดการเรียนการสอน สาม ติดตามประเมินผล
กระป๋อง กระเป๋า
ผลการดำเนินงาน
กระโปรง
นักเรียนสามารถอ่านและเขียนคำพื้นฐานของชั้นตนเองได้
กระ รอก ตัว กระป๋อง กระเป๋า ต้น
ขยำ
ขยำ
ข่วน ริม